สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมานะครับ สั่ง Shopeefood อีกครั้งหนึ่งนะครับ โปรโมชั่นดีมากนะครับ ร้อยกว่าบาท เหลือ เก้าสิบเก้า เท่านั้นเอง อาหารตามสั่งแถวบ้านนะครับ ไปดูกัน
จะกลับมาสั่ง Shopee อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราออกจากแอปก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปนะครับ เสร็จแล้วมาที่คำว่า Shopeefood นะครับ ตำแหน่งที่เราเลือกนะครับ กดเข้าไปนะครับ กลัวไม่ตรงนะครับ ให้จิ้มที่จัดจัดส่ง แล้วก็จิ้มที่แผนที่นะครับ จิ้มเข้าไป อ่า กดมุมขวาบนครับ ตรงนี้ครับ จิ้มเข้าไปปั๊บ แล้วสามารถเลื่อนได้นะครับ เลื่อนได้ เลื่อนมาจุดที่เราอยู่นะครับ พอเลื่อนปุ๊บ ให้เราตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็กดถอยหลังนะครับ อ่า ไม่ใช่ กด กดสถานที่แนะนำตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเฮียจะเลือกไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เลือกร้านอาหาร เข้ามา เข้ามารวมโค้ดส่วนลดก่อนนะครับ ให้เราเลือกนะครับ กด อันนี้สั่งซื้อแสดงว่าเรากดเก็บโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเก็บโค้ดนะ เก็บ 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 นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ เก็บ เก็บไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วถอยนะครับ สั่งอาหารนะครับ เฮียสั่งไว้แล้วนะครับ ประมาณนี้ กดสั่งซื้อนะครับ มาใส่โค้ดตรงนี้ อุ้ย ใส่โค้ดตรงนี้ปั๊บนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ เพราะส่งฟรีไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ โค้ดนี้ก็ได้ลดหกสิบบาทนะครับ Shopee Pay ได้ไหม แม่งไม่ได้ เดี๋ยวนี้ต้องเติมเงินนะครับ ก็จ่ายผ่านบัตรไปแล้วกันนะครับ กดสั่งซื้อเหลือ เก้าสิบเก้า เท่านั้น คุ้มมากนะครับ โอเค เราก็กดสั่งซื้อไปแล้วนะครับ อ่ะ แสดงว่าอันนี้ได้ลดแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราจะยังไงก็ได้ เราก็บอกคนขับว่า พิมพ์หาคนขับนะครับโอเคเนี่ย แล้วก็พิมพ์บอกหาคนขับได้เลยนะครับ ว่าต้องการให้ยังไงก็ได้